ท่านเพื่อนสาธมิกะทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สำหรับต่อนนี้ไป ก็มารับฟังเรื่องของส่วนธรรมวิภาค คำว่าธรรมวิภาคนี้แปลว่าส่วนวิเศษของธรรม หรือธรรมที่มีส่วนแห่งความเป็นผู้วิเศษ คำว่าวิเศษก็คือความไม่เลว ดี ผมแปลง่ายๆอย่างนี้ ใครเขาจะแปลเหมือนผมหรือผมจะแปลเหมือนเขาหรือไม่ผมไม่สนใจ ผมแปลตามใจผมตามความที่มันเป็นความเป็นจริง เพราะว่าส่วนแห่งธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ทุกข้อที่พระพุทธเจ้าให้เว้นเราก็เว้น ที่พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติ มันดีเราก็ปฏิบัติตาม ถ้าทำได้อย่างนี้เราก็เดินเข้าไปหาความเป็นผู้วิเศษ วิเศษตรงไหน วิเศษที่กายไม่เลว วาจาไม่เลวใจไม่เลว ในเมื่อเราไม่เลวเราก็ดี ถึงลักษณะตรงข้ามถ้าเราไม่ดีเราก็เลว เอาจะดีหรือจะเลวตรงไหนไม่สำคัญมาว่ากันถึงธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำต่อไป วันนี้ว่ากันถึงอภินหปัจจเวกขณะ ห้าอย่าง ไอ้ที่ท่านบอกให้พิจารณาเนืองเนืองทุกวันนี่สวดธรรมวัตรเช้ากันดูว่าจะว่าธรรมวัตรเช้ากันนะทุกวันทุกวัน แต่ผมจะไม่ว่าบาลี มันเกะกะ ค่อยๆฟังกันอย่างนี้เป็นภาษาไทยๆสบายกว่า อภินหาปัจเจเวกขณะนี้ท่านบอกว่ามีห้า คือหนึ่งควรพิจารณาทุกๆวันว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณนะครับ สองคนพิจารณาทุกๆวันว่า เรามีความเจ็บคือการป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ สามคนพิจารณาทุกๆวันว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ แล้วก็สี่ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ห้าควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีกรรมเป็นของตน เราทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่ว เป็นนั้นว่าพิณหะปัจเจเวกขณะนี้มีห้า ความจริงนี่ ที่ผมเคยพูดว่าชาติปิทุกขาเชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังอะไรเนี่ย ก็เอาไปจาก หมดแบบนี้แหละ นี่เราก็ย้อนมาสักนิดหนึ่ง ว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราควรพิจารณาทุกๆวันนะครับ ถ้าทุกๆวันนี้ผมอยากจะเติมอีกสักนิดหนึ่ง ว่าทุกลมหายใจเข้าออกดีไหม ถ้าหากว่าไม่สามารถจะทรงอย่างนั้นได้ผมขออย่างนี้นะครับ เอากันอย่างที่เขาทำแล้วมีผล ไม่ใช่ว่าที่เขาพูดกันมาแล้วว่าอาจจะมีผลอันนี้ผมไม่เอาด้วย อย่าลืมนะครับ รับฟังผมไปแล้วถ้าท่านเรียนนักธรรม เอาเข้าไปสอบในสนามหลวงระวังตกนะ ผมไม่รู้ด้วย แต่ถ้าหากว่าท่านนำไปปฏิบัติไม่ตกครับ ผมขอยืนยัน ว่าถ้าให้พระพุทธเจ้าเป็นกรรมการสอบแล้วก็ไม่ตกแน่ ถ้าคนที่เขาเป็นกรรมการตรวจสอบถ้าบังเอิญท่านผู้นั้นเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปก็ไม่ตกผมขอยืนยัน เอาแล้วเราว่ากันไป ผมคิดว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยครับ เอาตามแบบที่เขาปฏิบัติกัน เขาพิจารณากันแบบนี้ พอลืมพอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา และตอนนี้เราก็มานั่งดูใจของเรา พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วนี่ใจมันคิดยังไงมันเอายังไง ใจมันอยากจะสงบ มันอยากจะสงบจับอนาปาเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ต่อไปมันพอใจกรรมฐานกองไหนที่จะภาวนาควบกับอนาปา หรือว่ามันต้องการทรงอนาปาเฉยๆก็ตามใจ เมื่อพอใจยังไงทำอย่างนั้นให้จิตสงบถึงที่สุด ถ้าบังเอิญ มันสงบไม่ถอนมาคิดก็ช่างอย่าไปเร่งคิด มันดี อารมณ์ทรงตัวเป็นฌานสูงดีจิตว่างจากนิวรณ์จิตว่างจากกิเลสใช้ได้ ตอนนี้ถ้าบังเอิญบางวัน มันไม่อย่างนั้นพอทำไปพอจิตสบายอารมณ์มันอยากจะคิดเราก็คิด คิดในเรื่องอภินหปัจจเวกขณะ หรือว่าบางทีพอตื่นขึ้นมาแล้วจิตมันอยากคิดเลย ก็คิดเลยอารมณ์ที่คิดอยู่ถึงเรื่องนั้นๆโดยไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกท่านเรียกว่าเอกัคตารมณ์เป็นอารมณ์ของฌานคือปฐมฌาน นี่ขอให้ทราบถึงประโยชน์แห่งการใช้อารมณ์ของจิต ว่ามันนิ่งสนิทก็เป็นประโยชน์ มันนิ่งแล้วแต่มันอยากคิดคิดอยู่ในขอบเขตในการปรงขันธ์ห้าก็มีประโยชน์ หรือมันอยากจะคิดก็คิดไปเลยก็มีประโยชน์บางทีคิดคิดไปคิดไปพิจารณาไป อารมณ์สมาธิมันรัดตัวเข้ามาทุกทีทีในที่สุดมันหยุดคิดทรงอารมณ์เฉย ถ้าหยุดคิดทรงอารมณ์เฉยนั่นหมายความว่าจิตของท่านเข้าถึงฌานตั้งแต่ทุติยฌานคือฌานที่สองขึ้นไป หรือบางคราวตั้งอารมณ์สงบแล้วจิตอยากคิดก็คิดใคร่ครวญพิจารณา พออารมณ์สั้นทิ้งอารมณ์คิดจับมาจับอนาปาใหม่ ให้จิตทรงตัว สลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้ความเป็นอรหันต์จะมาถึงท่านไม่ช้าเลย นี่ผมขอยืนยัน เดี๋ยวท่านใครร้องถามเข้ามาถามว่าคนพูดเป็นอรหันต์หรือยัง ผม ก็ตอบแบบผมว่ามันเป็นของไม่ยากเนี่ย คนอย่างผมเป็นคนที่มีอะไรไม่ยากทุกอย่าง ท่านถามผมว่าผมเป็นอรหันต์หรือยังก็ผมก็ต้องตอบว่ากายร่างกายทั้งหมดของผมมันสกปรกหมด มันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้มันเป็นทุกขังเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ช้ามันก็พังท่านเห็นผมตรงไหน อะไรมันเป็นผมมีที่ไหน แล้วท่านจะมาถามว่าอะไรเป็นอรหันต์ผมมันจะเป็นได้ยังไงอรหันต์ผมมันอยู่บนหัว หรือร่างกายเนื้อหนังมันเป็นอรหันต์ไม่ได้ พูดอย่างนี้ชวนตีกัน ไม่ได้ชวนตีนี่พูดตามความเป็นจริงเอาพูดเรื่องนี้ดีกว่า ท่านบอกว่าเราล่อกันเช้ามืดให้จิตมันทรงตัวควรพิจารณาว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ร่วงพ้นความแก่ไปได้แก่มันอยู่ตรงไหน แก่ที่วันเวลามันสิ้นไปหนึ่งวินาทีแก่หนึ่งวินาที ผ่านไปหนึ่งนาทีแก่ไปหนึ่งนาที มันเดินก็ไปหาความตายนี่ แก่ไปเสื่อมไปทุกวันทุกเวลาทุกวันเวลาเคลื่อนไป มันเสื่อมตัวไปตามเป็นขณะตามขณะ เวลาล่วงไปเท่าไรแก่ลงไปเท่านั้น สร้างความรู้สึกให้เป็นสภาพอย่างนี้เป็นปกติ เมื่อเรารู้จักแก่ คนอื่นเขาแก่ไหมล่ะ โดยมากปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ตนเองจะแก่งำเหงือกเท่าไรก็มองไม่เห็นแก่ แก่บนแก่ล่างกลางไม่แก่คือใจไม่แก่บางทีไอ้ล่างไอ้บนน่ะมันก็แก่แต่ไม่ยอมเห็นว่าแก่นึกว่าหนุ่มว่าสาวอยู่เสมอ ไอ้นี่มันจอมบรมโง่นี่จึงเรียกเขาเรียกปุถุชนคนที่หนาไปด้วยความโง่ นี่ดีไหม สัญญามันก็ไม่มีจะว่ามีแต่ปัญญาเลย คนประเภทนี้ เกิดอีกแสนชาติก็ไม่พ้นไม่กี่อีกหลายแสนชาติก็ไม่พ้นอบายภูมิและก็ไม่พ้นจากความทุกข์ ปัญญาไม่มีไม่ว่าแถมสัญญาคือความจำยังไม่มี ควรจะจำว่าเกิดมาใหม่ๆนะตัวมันโตเท่าไหร่ มีสภาวะเป็นยังไง เป็นเด็กขึ้นมาหน่อยเด็กใหญ่วิ่งได้ต่อมาก็เป็นหนุ่มเป็นสาว คลายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เริ่มทรุดโทรม ถ้าไม่เห็นตัวเราก็คงจะมองคนอื่นเป็นครู นี่มันตัวสัญญาความจำแต่ความรู้สึกอย่างนี้ไม่มีมันยังจำไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าบรมโง่แล้ว จอมโง่ยอดโง่เป็นแชมป์โง่ ไอ้แชมป์นี่เขาแปลว่าอะไรเนาะ สมัยพระพุทธเจ้าตามบาลีเอตทัคคะเป็นผู้เลิศในทางความโง่ สมัยนี้เห็นว่าแชมป์มวยแชมป์นั่นแชมป์นี่ไอ้แชมป์ผมไม่รู้แปลว่าอะไรภาษาอะไรก็ไม่รู้ เขาแชมป์ก็แชมป์มันส่ง ถ้าผมไม่รู้เดี๋ยวผมกลายแปลจากแชมป์กลายเป็นแช่แปลงจากแชมป์กลายเป็นแช่ง แช่งว่าร่างกายมันจะแก่ไปทุกวันทุกวันทุกวัน ไอ้คำแช่งอย่างนี้ของผมมันศักดิ์สิทธิ์นะผมเป็นคนมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ คนทั้งโลกนี่ผมแช่งให้มันแก่ไปทุกวันทุกวันมันจะต้องแก่ตามปากผมพูด เพราะอะไร เพราะว่ามันแก่มันเองอยู่แล้วว่าไงมันก็ต้องตามใจปากผมนะ ผมจะว่าแก่แล้วไม่แก่มันก็แก่ นี่นึกไว้ตั้งแต่เช้ามืดนี่เราแก่ไปทุกวันทุกวันไอ้แก่นี่ก็แก่ไปทำไมกันเนี่ย พอความแก่เคลื่อนไปแสดงว่าธาตุสี่ที่ไปชมกันมันเริ่มรวน มันไม่ปกติ ถ้ามันปกติมันต้องทรงตัวมันเริ่มรวน เริ่มรวนอย่างไหนหย่อนมั่งล่ะ ธาตุไฟหย่อนหนาวจัด ถ้าว่าธาตุลมกับธาตุน้ำหย่อนร้อนจัด ธาตุดินหย่อนเดินไม่ค่อยไหวแรงไม่มี ตอนนี้เมื่อความแก่เข้ามาอย่างนี้ไอ้ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็เริ่มติดตามมาตามที่ผมพูดเมื่อกี้ ว่าธาตุอย่างต่างๆอย่างใดอย่างหนึ่งมันหย่อนมันก็เกิดอาการปรากฏว่าร่างกายไม่ปกติ ที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่ามันมีโรค แต่สมเด็จพระมหาสมณะท่านแปลว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไอ้เจ็บนี่ไม่แน่ อาการของเจ็บมันอย่างหนึ่งโรคมันอย่างหนึ่งโรคนีทางเป็นรังของโรคร่างกาย โรคก็ถือว่ามีอาการเสียดแทง เมื่อยที่โน่นปวดที่นี่หนาวที่นั่นร้อนที่นี่คันที่โน่น เสียดตรงนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าโรคนี่มีทุกวัน ชิคัจฉาประมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง หิวนี่มันหิวทั้งวัน <coughs> นี่อายเพาะกายนะ ผมจะยังไม่พูดถึงอารมณ์ถ้าอารมณ์มันหิวเป็นบ้าเลย บางทีหลับแล้วยังหิวคือฝัน เอาเฉพาะกายเนี่ยมันหิวทั้งวันไอ้โรคกินเช้าแล้วก็กินสายแล้วก็กินบ่ายแล้วก็กินเย็นแล้วก็กินกลางคืน ดีไม่ดีตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมากินอีก มันไม่หิวข้าวมันก็หิวน้ำเดี๋ยวก็อยากโน่นเดี๋ยวก็อยากนี่ไอ้ตัวอยากก็คือตัวหิวอาการที่มันอยากนี่มันเสียดแทงกายเสียดแทงใจ ท่านจึงเรียกว่าโรค นอกจากหิวแล้วเอากินเข้าไปมันจะออก ปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยวมันเป็นนิพพัตทุกข์ก็แปลว่าทุกข์หนึ่งนิด ทนไม่ไหวอีกอ้าวเดี๋ยวหนาวเกินไปเดี๋ยวร้อนเกินไปยุ่งอากาศวันนี้ไม่ดีอบอ้าวร้อนกลุ่ม อากาศวันนี้ไม่ดีเย็นเกินไปมันเป็นสุขเป็นทุกข์ครับเนี่ย พิจารณาไปแล้วก็อย่าว่ามันเฉยๆอย่านึกเฉยๆมองไปด้วย มองว่ามันเป็นสุขหรือไม่ทุกข์แก่เป็นสุขหรือไม่ทุกข์ ป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่ตอนเช้ามืดนั้นล่อมันให้ช่ำพิจารณาถึงตัวเราพิจารณาถึงคนอื่น ถ้ายิ่งมีคนรักก็ดีมากพิจารณาถึงคนรักซะด้วยแต่ระวังนะ พอพิจารณาถึงคนที่เรายังรักอยู่ความรักยังหนา บางทีพอหายเฉยๆนะ แก่แล้วก็เราก็ว่ามันไม่แก่ท่านก็ยังได้ ถ้าป่วยไข้ไม่สบายทรุดโทรมแล้วว่าป่วยไข้ไม่สบายก็ยังได้ยังไงยังไงก็เลี่ยงเลี่ยงไปก่อน เพราะอารมณ์เข้มขึ้นมาแล้วก็มองหน้าคนรัก ดูกายคตานุสติ เอาไว้ละ ว่าไปได้การ32ขี้สวยไหมเยี่ยวสวยไหมเลือดสวยไหมน้ำหนองสวยไหม แล้วเสมหะสวยไหมน้ำลายสวยไหม อันนี้ข้างในนะ เอาเสียงด่าสวยไหมเสียงว่าสวยไหมเสียงกระฟัดกระเฟียดสวยไหมมองมาตรงนี้ ก็มีทุกคน และอาการอย่างนี้ที่มันปรากฏมันสร้างความสุขหรือว่าสร้างความทุกข์ให้เกิดกับเรา นั่งพิจารณาไปเองเนี่ยครับ คิดมันให้มันเห็นให้มันซึ้งค่อยๆคิด อย่าก้าวให้มันยาวเกินไปอย่าก้าวเร็วก้าวช้าๆให้มันทรงตัว ยึดตรงไหนได้เอาตรงนั้นมาให้มัน ไปตอนนี้อีตัวแก่นี่ว่ากันจนกระทั่งช้ำไม่แก่แล้วแน่แล้ว ว่ามาถึงอาการเสียดแทงร่างกายเป็นโรคนี่ทางมันเป็นรังของโรคพิจารณาไว้ทุกวันทุกเวลา เห็นความทรุดโทรมเห็นความ ไม่ดีมีทุกขเวทนาเป็นปกติให้มันช้ำแล้วก็มองคนอื่น <coughs> มองคนอื่นมองสัตว์อื่นว่านี่แก่ไปทุกวินาที แล้วก็มีอาการปวดเสียดโรคไอ้ตัวทุกข์เนี่ยไอ้ข้างในมันสกปรกแล้วมันก็ทุกข์เนี่ย เห็นเขาแต่งตัวสวยๆไปหาคู่ครองแล้วก็นึก ส้วมแต่ส้วมเขากำลังจะแต่งงานกันแล้วนะ ไอ้ตัวทุกข์จะไปหาทุกข์เพิ่มนี่คิดมาในใจเนี่ยครับ คิดให้มันซึ้งคิดทุกวันไม่ช้ามันก็ชนะ โผล่หน้ามาถึงจะเป็นพระอรหันต์ในขอที ค่อยๆเป็นไป อย่างเร็วอย่างเร็วเอาสัก7 วันให้เวลาสักอาทิตย์หนึ่ง อย่างช้าก็สัก90 วันเอา3 เดือน แต่คิดอย่างนี้จริงๆ3 เดือนละพังราบคาบ คิดให้มันไปเป็นประจำทุกวันพังแล้วไม่พังเราไม่มันไม่พังเราก็พัง ถ้าคิดอย่างประมาทคิดบ้างไม่คิดบ้างยังมีอารมณ์คิดว่าเราจะคิดไว้อวดชาวบ้านนี่เราพัง ถ้าเราคิดว่าเราจะคิดไปพิจารณาไปเพื่อหนีขันธ์ห้าหนีโลกมันพัง ใครเขาจะชมหรือไม่ชมอย่าไปยุ่งกับเขาสิ ต้องเอาอย่างพระพุทธเจ้า ว่าเราไม่ปฏิบัติมาเพื่อการบูชาสักการะของใคร เราผู้บวชมาเพื่อความพ้นทุกข์คือความดับไม่มีเชื้อ อย่าไปนั่งทะเยอทะยานอยากจะเด่นอยากจะดีมีแขกมีคนเคารพนับถือ ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ ไอ้กุลทูเสโกไปจบชาวบ้านนะมันขี้ข้านะมันเพิ่มกิเลส วันนี้ไม่ต้องจบคนที่นั่งบ่นอยู่ตรงเนี้ย เอาบ่นต่อไปอีกข้อที่3ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ร่วงพ้นความตายไปได้ ความตายนี่เขาให้คิด ถึงทุกลมหายใจเขาออก สิ่งที่มันตายไปปัจจุบันคือลมหายใจ ลมหายใจเราหายใจออกแล้วมันพังไปแล้วให้ลมมาข้างใน ลมที่สูดเข้ามาใหม่นี่มันไม่ใช่ลมเก่าเป็นลมใหม่มันเกิดใหม่ เกิดเดี๋ยวเดียวออกไปพังไปกันแล้วนี่ลมพัง ธาตุลมพังตอนนี้มาธาตุไฟ ธาตุไฟก็พังสิ่งที่มันอบอุ่นทำกายให้อุ่นนี่มันอุ่นแล้วก็แล้วไปหายไปมันเกิดใหม่ ก็ทรงความอุ่นถ้ามันยังทรงตัวดีเชื้อยังดีมันก็อุ่นเป็นปกติ ถ้าเชื้อไม่ดีความอุ่นน้อยเริ่มหนาวสิ ทีนี้มาธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุน้ำมันพังทุกวัน ร้อนเหงื่อไหลธาตุน้ำพังหายไปแล้วตายไปแล้วไอ้ของเก่า น้ำลายไหลออกมาบ้วนน้ำลายอาน้ำพังไปอีกแล้วหมดไป ของเก่าหมดมันตาย น้ำตาไหลน้ำมูกไหลมันหายไปอีกแล้วพัง ถ่ายปัสสาวะออกมาแล้วโอ้โหน้ำเก่าตายไปที่แล้วเยอะ ถ่ายอุจจาระก็มาก็มีน้ำตาย มาถึงธาตุดินตาย ธาตุดินนี่มันตายที่มันเหี่ยวแห้งลงไปที่เรากินเข้าไปนะเอากินข้าวใหม่อาหารใหม่เข้าไปให้มันเกิดใหม่ไปสร้างใหม่ ไอ้ของเก่าก็สลายตัวไปถ่ายออกไปบ้างเสื่อมไปบ้างโทรมไปบ้าง ที่ร่างกายมันร่อยหรอเพราะทุกวันนี้มันตายไอ้ของที่เก่ามันตายมันไม่อยู่ ถ้ามันอยู่มันไม่ต้องใส่เข้าไปใหม่ นี่จุดนี้นึกละเอียด ก็คิดว่า ไอ้ของเก่าตายเรื่อยๆนี่เราต้องสร้างหาของใหม่เข้าไปเติมเรื่อยๆอาการที่หาของใหม่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ แล้วเราต้องสั่งสร้างเสริมมันทุกวันทุกวันมันเหน็ดเหนื่อยมันเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ นี่ตายน้อยนะ แต่ถ้าในคิดจริงๆทั้งตายใหญ่คือตายสิ้นลมปราณ จงจำไว้ว่าขึ้นชื่อว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีกาลเวลาแน่นอนมันจะตายเมื่อไรก็ได้เตรียมตัวเพื่อตาย เตรียมยังไงเตรียมบัญชาที่ปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์เป็นต้น แล้วก็จะเกิดทำอะไรมาอีกอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเกิดทำหอกทำอะไรนะ เกิดมันไปทำไมอีกมันทุกอย่างนี้เราไม่พึงปรารถนาความเกิด ถ้าเราไม่ต้องการความเกิดทำยังไงตัดโลภะความโลภโลภมันทำเกลืออะไรมันจะตายอยู่แล้ว ตัดโทสะความโกรธจะไปโกรธหาจังหวะอะไรก็มันจะตาย ตัดโมหะความหลงจะไปเกาะอะไรว่าเป็นเราเป็นของเราอีกล่ะ มันต่างคนต่างตายมันจะนั่งเกาะมาทำไมนั่งโง่สิ แล้วจะเอาสำเนียงนี้เขียนอย่างนี้ไปสอบในสนามหลวงได้100 แต่ผมรับรองว่าพระพุทธเจ้ามาตรวจบางทีผมจะได้แต่ศูนย์เดียวยังได้คะแนนอีก2 จุด ยังให้ได้ก็ศูนย์เพราะว่าพูดไม่ละเอียดเวลามองมันจะหมดแต่ละเอียดไม่ได้ สี่คนพิจารณาทุกวันทุกวันว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นจำไว้ ว่าสิ่งอะไรที่เรารักนะต้องพลัดพรากจากมันคน ปู่ย่าตายายตาทวดปู่ทวดพ่อแม่พี่น้องตายไปกี่คนแล้วที่เรารัก คนที่เรารักตายไปกี่คนของที่เรารักไอ้เงินทองที่หามานะพลัดพรากจากกันทุกวันน่ะ ใช้ไป10 สตางค์ก็พลัดจากมัน10 สตางค์รักไหมนะเงินรักสิ ถ้าบอกว่าไม่รักก็โกหก ผ้าผ่อนต้นสบายมันขาดไปกี่ผืนกี่ชิ้นแล้ว ไอ้ของทรัพย์สินที่เราหามาเพื่อจะกินของอร่อยๆเช่นข้าวเช่นหมูเป็ดไก่ผักหญ้าปลาปิ้ง เรากินหมดไปกี่วันไปเท่าไรเท่าไร นั่นมันพลัดพรากจากกัน พ้นไม่ได้เมื่อความตายมันเข้ามาถึงก็พลัดพรากทุกอย่าง นี่อาจจะเป็นเดี๋ยวนี้ละวันนี้เนี่ยที่ต้องพลัดพรากจากกัน เวลาเหลือ3 นาทีพูดมากไม่ได้แล้วสิ5คนพิจารณาทุกวันทุกวันว่าเรามีกรรมเป็นของตัว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีเพียงอย่างเดียวหมดเรื่อง ชั่วไม่ทำทำดีทำอะไรหนึ่ง ตัดโลภะความโลภขึ้นชื่อว่าความโลภ ละโมบโลภมากชั่วช้าเลวทรามคดโกงคอร์รัปชันไม่มีสำหรับเรา ยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามันได้โดยชอบธรรมและจิตไม่ติดในมันคิดว่ามันกับเราจะจากกันเสมอ ตัดโทสะความโกรธมีแต่อารมณ์เมตตา รักกรุณาสงสารมุทิตาพลอยยินดีด้วยไม่อิจฉาริษยาเขา เขาได้ดีพลอยยินดีถ้ากรรมกิจอะไรมันจะเกิดกับใจเรา มันเรื่องร่างกายเราหรือญาติพี่น้องที่มันเป็นของธรรมดาเราวางเฉย แต่เราก็วางเฉยทุกอย่าง แต่ถ้าได้สองตัวโมหะความหลงไม่มี มาตัวเฉยเฉยมันเสียหมด เฉยไม่หลบ เฉยไม่โกรธ เฉยไม่หวงกาย ไม่หวงกายหมายความว่ายังไงกายแก่เชิญจ้ะ ใจเป็นสุข มันอยากแก่นี่ กายมันจะป่วยก็เชิญเจ้าค่ะ ถ้าเธออยากป่วยก็ป่วยไปสิฉันรักษาหายก็หายไม่หายตายแหละช่างมัน กายมันจะตะกาตายก็เฉย เพราะอะไรเพราะว่ารู้แล้วมันจะเป็นอย่างนั้น และจิตใจของเรานี่ไม่มีความผูกพันในกายที่ไร้สาระ กายที่เต็มไปด้วยความสกปรก กายที่เป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ กายเราก็ดีกายคนอื่นก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีเราก็เฉยหมด คิดว่าของทั้งหมดในโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ได้นำความสุขมาให้ แล้วเราจะห่วงใยอะไรมันเพื่อประโยชน์อะไร มันจะพังมาอะไรก็เชิญพังมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วย ก็ช่างหัวมัน มันไม่ใช่เราเราไม่ใช่มัน อาศัยมันชั่วคราววันพังมาไรปณิพานเมื่อนั้น เอ๊ะ ก้าวมากไปไหม ถ้าพิจารณาห้าอย่างนี้ถ้าได้ทรงตัวจริงๆอารมณ์ทรงตัวถ้าไม่ไปนิพพานก็บ้าเท่านั้นแหละ อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ที่เข้าพระนิพพานจำให้ดีนะครับ อย่าคิดว่าธรรมะที่รับฟังมันเป็นเครื่องประดับความรู้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อย่าฟังให้มันโหนวหูมันเมื่อยเวลา หาทางเดินลงนรกให้สบายๆอย่างนี้เขาสอนใจเพื่อปณิพานธรรมะขององค์สมเด็จพระพิชิตมารทุกข้อ ที่ท่านว่าดีนี่ทำแล้วถึงนิพพานทั้งหมด อรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต มองดูเวลาสำหรับนี้วันนี้หมดแล้วขอลาก่อน ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอทุกท่านที่มีความเคารพในพระองค์ จงบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี